สองแถวสองแถว ตัดมาเลยสองแถว แถวละหก
อยู่ไหนมากำนันไม่เห็นหน้าเลยนะ
ก็หกหกแถวหน้าเจ็ดไง
เออโทรไปไม่ไม่มา
พี่กุ้งพี่กุ้งตัวเล็กเข้ามาข้างในเถอะ มาเบียดกันทีนี้เราอะเขาคุยอย่างนี้
เฟซดาว
มาเลย
ไม่
มาเริ่มมา นั่งเลยแถวหลังเรานั่งเลยแถวหลังเราตัวแป๊บ
ไม่เป็นไรไม่ต้องแปลก พี่แม่ลูกน้องแม่ ออกห้องไปเนี่ยวันเนี้ย
สักพักแล้วลงไปกอง
เรียนก็จะแก้ก็เรียนอยู่ มันอยู่ชั้นสองเลยนะที่ผูกคอตาย นี่ก็เป็นลมตายเลย ไปสำคัญเนี่ยเนี่ยอะไร เนินสร้าง เดี๋ยวรอก็ถามที่นี่ไปแค่สี่แสน
เปิดเลยนะครับเปิดเลย
ตรงนี้เราไปเนินสร้าง ยาว นี่แยกกันตัดเนี่ยขายยี่สิบอยู่ อยู่ร่างกายทุกงานตลอด นี่เขาก็ว่าไปได้เลยที่ต่างที่สี่เลยไม่ต่าง ติดต่อแล้ว หน้าแม่ในบ้านหลวงหลวงหลวงก็ไปมาแล้วหน้าบ้านเลย ไปบ้านเขา ได้บุหรี่มายก เขาเก็บบุหรี่มาให้เขามาเขาให้ ถ้าถูกวันที่หนึ่งจะจุดแล้วนะ พอถูกวันที่หนึ่งไปทำแล้วจุดแล้วบอกว่าพี่หนุ่มเขาเกินแล้วว่าหยุด ใครอยาก อะไรอะไรโทรไปหา ไม่เข้ามาอย่างนี้แล้ว ไม่ได้เต่ามันอยู่ในสวนทองแล้วแม่
อย่าลืมเรียนนะอย่าลืมเรียนนะ อย่าลืมเรียนด้วย
ครับพรุ่งนี้เขาเผาศพอย่างเงี้ยกำนัน อ่า อ่าเผาที่โต๊ะผมก็จะตั้งไว้ผมก็ไม่อยู่ขบวนแล้ว อายุไม่หรอกอายุยังน้อยอยู่
ตาคล้องแล้วก็เอาแล้วเนาะ ตาคล้อง ตาคล้องตาคล้องเขาพูดแซวหรอกว่าต้องไม่รู้พูดยังไงตาคล้องมันเป็นที่ใครยกว่า เราจะช่วยแก้ตัวจะแก้อย่างไรเนี่ย เรื่องอะไรวะ
ไม่เป็นไรแล้วเราพระสวดก่อนเดี๋ยวไปกินที่หลังได้ลูก กินได้ทั้งวันไม่ต้องกลัว
เอาไป
พระมาจโลกาธิปติ สามปฏิกตัญชลีอธิวรัง อายาจทาสันติทัสสตาปรชักขจาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
คุณเนพนมมือลูกพนมมือเออพนมมืออย่างพระเนี่ยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมา อัปยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมา อนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลส สังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะมหาตา ธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายมหาตาภาธรรมาทัสเนนะมหาตาภเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาเน ภามิโน ธรรมา เทวา ธรรมา สิกขาธรรมาเนวสิกขานาสิกขาธรรมาปริตาธรรมา มหคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตา ลัมมนาธรรมามหคตาลัมมนาธรรมาอัปปมานาลัมมนาธรรมา เหนาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมาเมชาตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคาลัมมนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตาลัมมนาธรรมา อนาคตาลัมมนาธรรมาปัจจุปันนาลัมมนาธรรมา อาชาตา ธรรมาภหิทธาธรรมา อาชาตภหิทธาธรรมาอาชาตาลัมมนาธรรมาภหิทธาลัมมนาธรรมา อาชาตภหิทธาลัมมนาธรรมาสนิทาสนะสัพปติคาธรรมาอนิทาสนะสัพปติคาธรรมาอนิทาสนะปฏิคาธรรมาเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจ
ชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อ่าคุณโยมที่มีผ้านะครับที่ได้รับผ้าไป อ่านำมาวางด้านหน้าพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ ที่ได้ไปนะครับนำมาวางหน้าด้านหน้าพระคุณเจ้าได้เลยนะครับบนสายสิญจน์ด้านหน้าพระคุณเจ้าได้เลย กลับไปนั่งที่เลยนะครับวางเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่ได้เลย
เอาแล้วนะโยมนะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
เจ้าภาพเตรียมซองปัจจัยถวายพระคุณเจ้านะครับ สิบสามเป็นสิบสี่ทั้งสามเณร รวมสามเณรด้วยสิบสี่ซอง อ่า สามเณรสามเณรอย่าลืมสามเณร
เราจะมาดูเครื่องเสียงใหม่นะ ต้องดูเครื่องเสียงใหม่ อ่าไม่ใช่ที่เครื่องนี้ ที่มันเงียบไปเฉย